การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องไปวัด ไม่จำเป็นต้องบวชพระ บวชชี หรือถือศีลกินเจ ไม่จำเป็นต้องอดอาหาร เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมอยู่ในธรรมชาติ อยู่ในทุกลมหายใจ และอยู่ในใจของเราเอง การปฏิบัติธรรมที่แท้จริง คือการมีสติ รู้จักพิจารณาและสำรวจกาย วาจา ใจของเราเสมอ ลองถามตัวเองว่า เรากำลังโกรธ เกลียด หรืออิจฉาใครหรือไม่ เรากำลังโลภ อยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเราหรือเปล่า เรากำลังคิดร้ายต่อใครอยู่หรือไม่ เมื่อเราเห็นข้อบกพร่องของตนเอง ก็ให้ค่อยๆลด ละ เลิก และแก้ไข ทำใจให้สงบ เมื่อจิตสงบ เยือกเย็น และใสสะอาด นี่แหละ คือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง